รถแรกของวันของพ่อค้านะ ผักน้องสาวหยิบได้นะตรงนั้นนะผักนะ
ขอบค่ะ
ฮะค่ะโอเคนะ คิดตังค์หรือยังเดี๋ยวพ่อค้าคิดตังค์เลยนะอ่าเจ็ดสิบบาทบวก ดังๆเจ็ดสิบบาทบวก มา ตำไทยตำโคราชตำป่าเนาะโอเคเจ็ดสิบบาทบวก ห้าสิบบวกหกสิบ
นี่ครับเอามะนาวไหมครับห้าสิบบาทครับ สั้น
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ฝนตก
ระวังนะอย่ามาอยู่ใกล้นะ การส้มตำนี่ไม่ใช่แบบว่า อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันจะมันจะไกลไป
เอาแบบนี้จานเออถุงให้ถุงเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวลูกค้ามาใหม่ไหม
สวย
อ๋อลูกค้ามาใหม่เป็นคนลาวไหม
อ๋อมาจากลาว ใช่
คนลาวเดี๋ยวบอกคุณพ่อนะเดี๋ยวเขียนหน่อย
อันนี้ส้มตำอย่าง
อ่าตำป่าหอยหน้าโอเคครับ เดี๋ยวบอกคุณพ่อนะสาวลาวนะโอเค คิวไม่ยาวนะประมาณสี่คิว
วันนี้คนลาวมาเยอะเนาะ
สวัสดีห้าร้อยคนดูนะครับ วันนี้ต้องมาช้าเพราะว่าฝนตก ตำไทยจะออกเปรี้ยวหวานมัน เปรี้ยวหวานมันนะคะปลาร้าที่นี่จะนัวนะขาดเปรี้ยวขาดหวานมาเติมเอานะครับแต่ไม่เค็มนะนัวนะ ตำไทยและแยกของสวัสดีหกร้อยคนนะครับ อ้าวสวัสดีพี่โจ
ครับ
TikTok อ่ะ ไลฟ์ TikTok
ไลฟ์ TikTok เพราะว่าคน
อ่า
โอเคกว่า
ใช่ คนเยอะ
คนไม่ด่าเยอะกว่า ด่าแบบสุภาพนะคะ ใช้คำพูดคำจาดีๆนะแต่ว่าช่วยๆกันเพราะว่ามันจะโดนแบนนะ เมื่อสักครู่เกิดอะไรนะครับ ลูกค้า วี ไอ พี ที่พ่อค้า ทำกับพุงกับข้าวให้แหละ ไปขโมยมะนาวใครมาขายไม่รู้
ฮ่าฮ่าฮ่า
รับของโจรไม่เอา
ยุ่งเลยฮะ ไม่น่า
แต่ถ้ามาขอส้มตำน่าจะประมาณสี่ทุ่มนะ ลูกค้า วี ไอ พี พ่อค้าก็เลยดุไง
ครับ
ไปลัก ไปลักขโมยของใครมาไม่รู้มะนาวเนาะ ก็เลยแบบไปก่อน เดี๋ยวทำงานก่อน <laughs> ถ้ามาขอส้มตำสี่ทุ่มห้าทุ่มลูกค้า วี ไอ พี
นั่ง
ได้ เขาเรียกว่าชูโชน เรากินสองอย่าง ราคาเดียวกันเราคิดตังค์ไปแล้ว <laughs> ตำไทยจะออกเปรี้ยวหวานจะใช้เวลาหน่อย อาจจะไม่ได้ตอบคำถามนะนะครับ เน้นไว้ได้ เออ เน้นเน้นไว้ เก้าร้อยจะพันคนแล้วป้าคนว่า พันคนเหรอดิ
TikTok นั้น
TikTok อ่ะมันคนจะมาเยอะ
เขาไม่โดนปิดกั้นนะแต่ถ้าโดนปิดกั้นก็แป๊บเดียว
จุดประสงค์หลักๆเลยไม่ได้สร้างรายได้นะทุกคนนะพ่อค้าไม่ได้เห็นถึงความสำคัญเรื่องสร้างรายได้ แต่ขยาย ฐานลูกค้านะคะกระตุ้นเศรษฐกิจตลาดรถไฟอุดรธานีนะคะ
เอฟซี อ่าเอฟซี
โอ้หนึ่งพันคนละหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนาะ
อ๋อ
TikTok TikTok ขอบคุณค่ะอย่าลืมมาร้านเลยนะ
ครบแล้ว ครบแล้วนะ โอเค เดินดีๆนะ รื่นรื่น
หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนมา